สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ได้รับเทียนชนวนไปนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนแนะนำวิธีการใช้นะครับผม อันนี้คือเทียนชนวนหัวแก๊สนะครับที่ท่านได้รับไปแล้วเนี่ย เทียนนี้จะต้องเติมแก๊สก่อนนะครับก็คือจุดตรงนี้เป็นจุดสำหรับเติมแก๊สนะครับ และแก๊สที่ใช้ในการเติมนะครับก็จะเป็นแก๊สลักษณะนี้หรือเป็นแก๊สที่ท่านได้รับไป พร้อมกับเทียนชนวนนะครับก่อนอื่นที่จะใช้เทียนชนวนนี้ต้องจะต้องเติมแก๊สก่อนนะครับเพราะว่า แก๊สไม่มีอยู่ในเทียนนะฮะ นะครับเบื้องต้นนะครับมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะฮะก็ เติมไปพอสมควรนะครับไม่ต้องอัดเยอะจนเกินไปนะครับ หลังจากที่เติมเสร็จแล้วนะครับผม ก็ลองเปิดดูนะครับสำหรับการเปิดแก๊สใช้งานในครั้งนี้มันจะมีตรงนี้จะเป็น ที่หมุนนะครับจะเป็นวาล์วเปิดแก๊สนะครับให้ท่านหมุนลักษณะเหมือนเปิดขวดน้ำนะครับตรงนี้ฮะ เมื่อเปิดถ้ามีแก๊สจะมีเสียงดังขึ้นมานะครับผม อาจะมีลักษณะดังแบบนี้นะครับผม เมื่อดังแบบนี้แล้วเนี่ยเวลาจุดเนี่ยไฟก็ติดนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับเทียนชนวนนี้สามารถปรับแรงดันความแรงของไฟได้นะครับโดยหมุนเพิ่มขึ้นไฟก็จะแรงอย่างนี้นะครับผม หรือว่าเวลาปิดก็หมุนแบบนี้นะครับดับ นะครับนี่ก็คือ ขั้นตอนเบื้องต้นนะครับในการที่จะใช้เทียนชนวนหัวแก๊ส ครับหลักการใช้งานนะครับเมื่อเรามีเทียนชนวนหัวแก๊สทีนี้เราก็จะต้องมีด้ามเทียนชนวนแบบนี้นะครับซึ่งขนาดที่จะใส่นั้นก็จะต้องใหญ่ที่สามารถสวมลงตรงนี้ไปได้นะครับ นี่นะครับเมื่อใส่ให้แน่นนะฮะถ้าไม่แน่น เราก็สามารถใช้เทปใสหรือว่าเทปอะไรก็ได้พันเพื่อให้แน่นนะครับผม เวลาใช้งานนะครับเราก็จะหมุนตรงนี้นะฮะเปิดให้มีเสียง นะครับก่อนจุด เมื่อมีเสียงเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถ ใช้ไฟแช็กในจุดอย่างนี้นะครับผมเราก็จะ ใช้งานได้นะครับเพิ่มความแรง ก็จุดหลังจากจุดเสร็จแล้วเวลาเราเสร็จเราก็ดับอย่างนี้นะครับผม ดับนะครับ เวลาจะเติมแก๊สก็ถอดจากด้าม นะครับก็มาเติมอัด อันนี้ก็เป็นขั้นตอนวิธีการใช้งานนะครับสามารถ ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมก็เป็นขั้นตอนวิธีในเบื้องต้นที่ขออนุญาตแนะนำวิธีการใช้สำหรับท่านที่ได้รับเทียนชนวนอันนี้ไปนะครับจะได้ใช้ได้อย่างถูกต้อง ส่วนแก๊สนะครับหาซื้อได้ทั่วไปนะครับร้าน ดี ไอ วาย ก็ได้หรือว่าร้านค้าทั่วไปนะครับ สามารถซื้อได้อันนี้กระป๋องละประมาณ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาทนะครับผมและราคาที่ถูกกว่านี้ก็มี อันนี้ก็คือขั้นตอนสาธิตการใช้งานเผื่อท่านที่ได้ รับเทียนชนวนไปแล้วจะได้ ใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับผมหากว่าใช้ไปแล้วมีปัญหาอะไรสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดนะครับขอบคุณครับ